สวัสดีครับวันนี้พบกับร้านแม็ก Mocyc นะครับผมก็วันนี้นะครับผมจะมานำเสนอรถเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะครับเป็นรถที่เรียกได้ว่าน่าซื้อใช้มากๆนะครับเพราะด้วยว่ารูปทรงนะครับมีขนาดเล็กนะครับผมแล้วก็คันนี้นะครับผมอยากจะแนะนำสำหรับเด็กผู้หญิงตัวเล็กๆนะครับหรือว่าผู้หญิงแม่บ้านอะไรอย่างนี้นะครับเพราะว่าที่หารถแบบคล้ายๆกับรถป๊อปนะครับขี่ง่ายๆนะครับคันนี้ผมแนะนำเลยนะครับ ก่อนที่เราจะมารับชมรถคันนี้กันนะครับก็อยากจะฝากลูกค้านะครับกดติดตามนะครับช่อง YouTube ช่องนี้ของผมเอาไว้เลยนะครับเท่านั้นยังไม่พอแนะนำว่าให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผม เวลาผมอัพคลิปรถอะไรใหม่ๆเข้ามาอย่างเงี้ยลูกค้าก็จะได้ไม่พลาดรถสวยๆจากทางร้านนะครับสำหรับลูกค้าที่เข้ามาใหม่นะครับอาจจะยังไม่ทราบนะครับว่าช่องของผมนั้นทำเกี่ยวกับอะไรนะครับช่องของผมนะครับให้บริการรับซื้อขายมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับโดยเป็นรถบ้านแท้ๆนะครับที่ซื้อมาจากเจ้าของโดยตรงนะครับไม่ใช่รถประมูลนะครับ เดี๋ยวเรามาดูสภาพรถคันนี้กันเลยนะครับว่าน่าซื้อไปใช้ยังไงบ้างนะครับแล้วก็มีจุดเด่นยังไงนะครับที่ผมบอกว่าอยากจะให้ แนะนำสำหรับผู้หญิงซื้อไปใช้มากกว่านะครับ นี่นะครับ เริ่มจากสภาพภายนอกก่อนเลยนะครับก็คือ1นะครับนี่นะครับด้านหน้านะครับชุดสีสวยเลยนะครับคันนี้เป็นสีดำด้วยยิ่งสีดำนะครับโอ้โหดูแลง่ายเลยนะครับไฟหน้านะครับใสๆเลยนะครับไม่มีรอยแตกร้าวนะครับแล้วก็ พูดถึงข้อดีของเขาเลยนะครับ1จุดแรกนะครับที่พูดไม่พูดถึงไม่ได้นะครับนั่นก็คือไฟหน้านะครับไฟอันนี้นะครับเขาให้มาเป็นแบบ LED นะครับไม่ใช่หลอดฮาโลเจนนะให้เป็น LED แสงสีขาวเลยนะครับแล้วก็บังโคลนด้านหน้านะครับ ไม่มีรอยนะครับนี่นะครับไม่มีรอยล้มชนนะครับอาจจะมีรอยขีดข่วนบ้างเล็กน้อยนี่เอาจริงๆนี่มีรอยแค่นี้เองนะครับบริเวณนี้เท่านั้นเองนะครับถ้าลูกค้าไม่สังเกตนี้ แทบจะมองไม่เห็นนะครับผมแล้วก็ ตัวนี้ได้มาเป็นเรื่องของ ล้อแม็กนะครับขอบยาง12นะครับซึ่งล้อแม็กเนี่ยเป็นตัวแบบ tubeless นะครับ tubeless ก็คือไม่มียางในนะครับเวลาโดนตะปูทิ่มแทงอย่างเงี้ยลมยางมันจะไม่รั่วทันทีนะครับมันจะฝังเอาไว้ตัวตะปูมันจะฝังไว้งั้นเลยนะครับ แล้วก็ได้มาเป็นดิสเบรกหน้านะครับผิวสัมผัสของจานยังถือว่าเรียบเนียนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูชุดสี ฝั่งนี้กัน นี่นะครับชุดสีฝั่งนี้สวยนะครับไม่มีรอยถลอกที่เกิดจากการล้มนะครับนี่ผมจะถ่ายให้ดูกันแบบใกล้ๆเลยนะครับรถมีตำหนิตรงไหนเดี๋ยวผมแจ้งลูกค้าแน่นอนนะครับแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะถ้ามีผมแจ้งนะครับ ชุดสีด้านหลังสวยนะครับ ท่อนะครับท่อเดิมๆนะครับแล้วก็ ตัวนี้จะเป็นระบบระบายความร้อนแบบพัดลมนะครับ ดูกันที่จับหลังนี่นะครับจับหลังนะครับไม่มีรอยถลอกนะครับจับหลังก็ยังสวยนะครับผมแล้วก็ชุดสีฝั่งนี้นะครับนี่นะครับชุดสียังสวยอยู่เลยนะครับด้านหลังฝั่งนี้รวมถึงใต้ท้องแล้วก็ชุดสีด้านหน้าตัวรถนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปคะแนนให้ฟังนะครับของชุดสีรถเจ้า Freego คันนี้นะครับคะแนนชุดสีคันนี้นะครับผมให้เลยนะครับอยู่ที่ประมาณ 96-97% นะครับเพราะว่าชุดสีนั้นเรียกได้ว่าไม่มีรอยล้มชนนะครับแล้วก็สภาพรถยังสวยนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาไล่จุดเด่นของเขานะครับนอกจากไฟหน้ารถนะครับจุดเด่นข้อที่2เลยนะครับ การเติมน้ำมันรถนะครับสามารถเติมได้จากโดยที่เรานั่งอยู่กับรถนะครับไม่ต้องลงจากรถแล้วเปิดใต้เบาะนะครับสามารถนี่คุมที่ตรงนี้ได้หมดเลยนะครับ เปิดกดปุ๊บถังน้ำมันเด้งขึ้นมาเลยนะครับอันนี้จะสะดวกสบายมากครับสำหรับผู้หญิงนะครับผมไม่ต้อง ลงจากรถนะครับเนี่ยกดปุ่มเติมได้เลยนะครับ3นะครับมีช่อง power outlet ให้นะครับนั่นก็คือ ที่ชาร์จมือถือนั่นเองนะครับ แล้วก็วิธีการเปิดเบาะนะครับก็สามารถกดตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ แล้วที่บอกว่าทำไมถึงเหมาะกับ ผู้หญิงนี่ครับสามารถเก็บของได้เยอะเลยนะครับหมวกกันน็อกอันนี้จำลองให้ดูเลยว่าใส่หมวกเต็มใบได้นะครับแล้วก็ มี book service ให้นะครับนอกจากเบาะจะกว้างขวางแล้วนะครับใส่หมวกกันน็อกได้เต็มใบยังมีพื้นที่เหลือในการเก็บของเพิ่มเติมนะครับรถมีสมุดคู่มือการรับประกันอยู่ครบนะครับคู่มือการใช้งานนะครับแล้วก็กุญแจดอกสำรองอยู่ใต้เบาะนะครับผม แล้วก็ต่อมานะครับมาดูที่เลขไมล์รถกัน นี่นะครับ เลขไมล์รถคันนี้นะครับใช้งานน้อยมากวิ่งแค่ 11,782 กิโลนะครับแล้วก็หน้าจอเป็นแบบ Full Digital นะครับก็คือมีบอกความเร็วดูง่ายๆเลยนะครับอันนี้เป็นความเร็วนะครับเลขไมล์รถนะครับแล้วก็สถานะของน้ำมันรถนะครับ แล้วก็สามารถจับทริปได้นะครับว่าจากบ้านเรานะครับไปที่ทำงานนะครับกี่กิโลนะครับ แล้วก็มีบอกแบตเตอรี่ที่เหลืออยู่ในรถตอนนี้นะครับโดยรวมก็จะมี3อย่างนี้นะครับแล้วก็มีการ มีสวิตช์ไฟฉุกเฉินมาให้จากโรงงานนะครับ เดี๋ยวผมสตาร์ทให้ฟังเสียงของเครื่องยนต์เลยนะครับ เดี๋ยวลองดูที่นิ้วมือผมนะครับตอนกดสตาร์ทนะครับ ต้องกำเบรกแน่นนิดนึงนะครับ สตาร์ทติดเรียบร้อยนะครับตอนสตาร์ทจะสังเกตได้เลยว่าแทบจะไม่ได้ยินเสียงนะครับของเครื่องยนต์ตอนที่มันสตาร์ทนะครับเรียกได้ว่าสตาร์ทเงียบมากๆนะครับ นี่ครับ สตาร์ทแล้วก็เดินเบานิ่งแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวผมจะลองเร่งเครื่องนะ เครื่องยนต์ 125 ซีซีนะครับบิดได้สบายมากนะครับพละกำลังเหลือๆเลยนะครับ เดี๋ยวดูตอนที่ผมบิดคันเร่งนะครับ อันนี้มันจะมีเสียงแผ่นป้ายทะเบียนสั่นนะครับนี่เสียงอันนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวมาเช็คระบบไฟนี่เปิดไฟฉุกเฉินเลยนะครับเดี๋ยวลองเช็คหลอดไฟเลี้ยวเลยนะครับว่าไม่มีขาดนะครับสักหลอดหนึ่ง ไฟหน้าติดนะครับนี่อย่างที่บอกนะครับไฟหน้าเป็นแบบ LED แสงสีขาวนะครับแล้วก็มีไฟหรี่ด้านข้างนะครับส่วนไฟฉุกเฉินนะครับหลอดไฟติดหมดทั้งสองข้างนะครับ ต่อไปไฟสูงไฟสูงก็จะติดด้านล่างเพิ่มขึ้นมานะครับโอเคนะครับก็ โดยรวมประมาณนี้นะครับเดี๋ยวทีนี้ขออนุญาตดับเครื่องคุยเรื่องราคานะครับ ก็ส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าฟีโก้คันนี้นะครับ เป็นรถที่บอกได้เลยว่าน่าซื้อใช้มากๆนะครับเพราะว่าด้วยขนาดเนี่ยรูปทรงเขาดูตัวเล็กนะครับแล้วผู้หญิงผมรับรองได้เลยว่าขี่ง่ายนะครับขี่สบายเลยแหละนะครับเพราะรถนี่ไม่สูงนะครับ ผู้หญิงสูงประมาณสัก155ก็ขี่ได้แล้วนะครับผมส่วนเรื่องราคานะครับเจ้าคันนี้นะครับเสนอขายราคาเบาๆครับผมเพียงแค่ 33,500 บาทนะครับราคานี้ยังรวมจัดส่งให้ฟรีสำหรับลูกค้าที่อยู่ในกรุงเทพนะครับ ส่วนลูกค้าต่างจังหวัดนะครับก็ช่วยลดค่าจัดส่งให้นะครับผมแล้วก็ไม่ว่าจะเป็นส่งในกรุงเทพหรือว่าส่งต่างจังหวัดรองรับการเก็บเงินปลายทางนะครับแล้วก็ราคานี้นะครับยังได้รับ1นะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องฟรีนะครับก็เดี๋ยวคันนี้ผมจะเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้นะครับ2นะครับรับประกันเครื่องยนต์ให้30วันนะครับแล้วก็ไม่จำกัดระยะทางนะครับ3รับประกันการโอน 100% นะครับผมแล้วก็ ถ้าเกิดหากใครนะครับสนใจอยากจะมาดูคันจริงนะก็สามารถมาได้ที่ซอยเพชรเกษม77นะครับหากมาไม่ถูกก็โทรหาผมที่เบอร์ 080-558-0396 นะครับ แล้วก็ลูกค้านะครับยังสามารถเข้าไปดูผลงานซื้อขายของทางร้านนะครับได้ที่ แฟนเพจ Facebook นะครับใช้ชื่อเพจว่า MC MOCYC นะครับจริงๆสามารถเข้าไปดูได้ในเพจเลยนะครับผลงานซื้อขายผมมีลงแทบทุกวันนะครับ แล้วก็สามารถที่จะไปดูรถคันอื่นๆของทางร้านนะครับเพราะทางร้านมีรถให้เลือกซื้อมากกว่า50คันนะครับโดยเข้าไปที่เว็บไซต์นะครับ www.mcmosai.net นะครับในนั้นก็จะมีรถอัปเดตลงใหม่เรียกได้ว่าแทบทุกวันเลยนะครับในหน้าเว็บไซต์ของผมเองนะครับผมแล้วก็นอกจากทางร้านนะครับขายรถมือสองแล้วยังรับซื้ออีกต่างหากนะครับก็ถ้าเกิดหากใครนะครับมีรถนะครับเป็นรุ่นฟีโก้ก็ได้นะครับหรือว่าเป็นรุ่นอื่นนะครับรถรุ่นใหม่รถรุ่นเก่านะครับยังติดผ่อนค้างไฟแนนซ์นะครับสามารถส่งรูปรถมาตีราคาขายกับผมก่อนได้เลยนะครับตีฟรีนะ ที่ ID Line @MC 2018 มีตัวแอดนำหน้าเดี๋ยวผมประเมินราคาให้นะครับถ้าลูกค้าขายผมวิ่งไปรับซื้อรถให้ถึงที่บ้านไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผม ไงวันนี้ก็ฝากเจ้าฟีโก้คันนี้เอาไว้เป็นตัวเลือกเพิ่มเติมอีกสักหนึ่งคันนะครับรับรองได้เลยว่าใครหาซื้อไว้ใช้งานอยู่นะครับสภาพนี้รับรองได้เลยว่าไม่มีผิดหวังแน่นอนโอเคไงวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับกับเจ้าฟีโก้ขอบคุณลูกค้านะครับที่ดูคลิปวิดีโอนี้จนจบคลิปขอบคุณมากๆเลยขอบคุณครับ